กุ้งมังกรตัวนี้เก้าร้อยบาท ปกติเก้าร้อยห้าสิบอันนี้ นึ่ง นึ่ง นึ่งเนยเหรอ นึ่งเนย อันนี้ย่างกระเทียม ดูข้าวผัดปูก่อนร้อยห้าสิบ อู้ยกินยังไงหมดนี่
ใช่
ข้าวผัดปูขอดูเนื้อหน่อย
โอ้โหเขาเอาปูโรยด้วย
อ๋อ
อืม
อ๋อ โอเคนะ ร้อยห้าสิบ
สั่งเพราะความหิว
สั่งเพราะความหิว แล้วก็กินไม่หมด
กินไม่หมด
ชิมกุ้งที่จะต้องไปไอ้นี่ไหม สงสัย ข้าวผัดนี่กินไม่ไหวแล้วมั้ง ปิดก่อนแล้วกันเนาะ สั่งเพราะความหิวนะคะ มันก็เลยออกเป็นประมาณนี้กินไม่หมด
เนี่ยหอยไทย เรียวตัวใหญ่ๆอ้วน
หอยเชลล์ มาลองจิ้ม ชิมชิมชิม
ๆอืมดู
<laughs> อืม เนื้อหวานกรอบ
อะไร
หอยเชลล์
นุ่ม
นุ่ม
ไม่เหมือนเวียดนาม โอ้ พอได้ เดี๋ยวว่าหนึ่ง มันคงไม่เคยของ
คนละครึ่งคนละครึ่ง มัน อุ้ยอร่อย <laughs> สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูสวนสาธารณะลานโพนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะไว้สำหรับออกกำลังกายไว้ชมวิวค่ะ เนี่ยค่ะ ติดทะเลนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนสาธารณะสำหรับนั่ง นั่งเล่น แล้วก็ ลูกค้าที่ไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดนะคะ ตลาดลานโพค่ะ แล้วก็ เอาให้ร้านปิ้งย่างทอดนึ่งให้เขาทำให้นะคะ ซื้อในตลาดสดๆ แล้วก็มีจะมีร้านรับปิ้งรับทอด รับย่างอะค่ะ เมนูประมาณสามสิบบาทห้าสิบบาท แล้วแต่ แล้วแต่ชนิดของอาหารนะคะ แล้วก็มานั่ง แล้วก็มาเช่าเสื่อสี่สิบบาท แล้วก็มานั่งทานที่สวนสาธารณะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณริมหาด เราก็ไปดูใกล้ๆกันนิดนึง วันนี้วันเสาร์ค่ะ คนค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ ในตลาดค่ะ มาซื้ออาหารทะเลสดๆกลับบ้าน แล้วก็ เอามาปิ้งย่างนั่งทานค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ โป๊ะ โป๊ะ เอ่อ เรือออกชาวประมงค่ะ ออกหาพวก อาหารทะเลเนาะ พวกปลาหมึก พวกปู พวกกุ้งอะไรประมาณนี้ โอ้โห ลมเย็นมากเลยค่ะ คลื่นก็แรงมาก บนลานนี้เขาไม่ให้เอา อาหารหรือว่า อ่า ของมึนเมาขึ้นมารับประทานนะคะ เขาให้มานั่งเล่นชมวิว ได้ นี่ เราก็พามาชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนคนก็ยังไม่ขึ้น มันน่าจะเย็นนะ คนถึงจะเยอะ อันนี้เขาเรียกสวนสาธารณะลานโพค่ะ โอ้ คลื่นอย่างแรง จริงๆคลื่นน้ำทะเลก็เป็นคลื่นที่น่ากลัวนะคะ ถ้าเขาซัดเข้ามาแรงๆนี่เขาก็สามารถดูดเราลงทะเลได้เลยนะเนี่ย โอ้โห น้ำเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห แดดร้อนยังไงก็เป็นลมทะเลนะคะ เย็นอยู่ค่ะ อืม คนน้อยค่ะบนลานนี้เพราะอากาศมันร้อนยังมีแดดอยู่เลย แล้วก็พาชมประมาณนี้ค่ะ ไปเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ พอดีเรามาตลาดลานโพนะคะ เราก็ได้กุ้งมังกรตัวหนึ่ง เก้าร้อยบาทเขาเก้าร้อยห้าสิบอะค่ะ เราต่อเขาได้เก้าร้อยบาท แล้วก็หอยเชลล์เราเอาแค่ครึ่งโล เพราะว่าทานสองคนทานไม่หมดค่ะ แล้วก็มาให้ หอยเชลล์ที่โลละร้อยหกสิบซื้อมาครึ่งโลก็แปดสิบบาทเนาะ แล้วก็กุ้งมังกรเก้าร้อย เสร็จแล้วเราก็มาให้เขา นึ่งกุ้งมังกรนึ่งเนยค่ะ กุ้งมังกรนั้นนึ่งเนย ค่านึ่ง ค่านึ่งห้าสิบบาท แล้วก็หอยเชลล์ ค่าย่างสามสิบบาท หอยเชลล์ย่างกระเทียมสามสิบบาท แล้วเราก็สั่งข้าวผัดกุ้ง เอ้ย ข้าวผัดปู มันมีร้อยห้าสิบกับสองร้อย สรุปค่ะ ทานไม่หมด ไม่หมดสักอย่างเลย ขนาดทานสองคนนะคะ ยังไม่หมดสักอย่างเลย เนี่ยค่ะ เขาก็สั่งที่ตลาดแล้วก็มานั่ง รับประทานกันตรงนี้นะคะ รับประทานแล้วก็เช่าเสื่อสี่สิบบาท รับประทานเสร็จแล้วก็เอามาทิ้งขยะให้เขาด้วยนะคะ เพื่อ ทำความสะอาด ค่ะ แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกลับแล้วค่ะ ส่วนอาหารที่เหลือเราก็กลับไปกินที่บ้าน วันนี้วันเสาร์ค่ะ คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ